นึกอยากกินเมนูนี้มาหลายเดือนแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย เราจะใช้สันในหมูนะคะ หมักกับเครื่องแกงกะหรี่ ผงขมิ้น น้ำตาลมะพร้าว เกลือพริกไทย แล้วก็กะทิ นวดให้กะทิซึมเข้าตัวเนื้อหมูของเรา แล้วก็ใส่น้ำมันพืชสักเล็กน้อยเอาไปย่างหมูของเราจะได้ไม่แห้งกระด้าง
เวลา
หลังจากนั้นพักไว้ สามสิบ นาที ทีนี้เดี๋ยวเรามาทำตัวน้ำซอสอาจาดนะคะ มิ้นจะใช้น้ำ น้ำส้มสายชู น้ำตาลเคี่ยวจนข้น และน้ำจิ้มหมูสะเต๊ะสูตรเข้มข้นของเราในวันนี้ก็จะมีกะทิ พริกแกงมัสมั่น เคี่ยวจนแตกมัน หลังจากนั้นใส่ถั่วลิสงคั่วบด ตามด้วยหางกะทิปรุงรสด้วยเกลือ น้ำตาลมะพร้าว น้ำปลาแล้วก็น้ำมะขามเปียก เคี่ยวจนข้นชิมรสได้เลยนะคะ ตามชอบ กลับมาที่ตัวหมูสะเต๊ะนะคะ เราจะเสียบเป็นไม้ๆแล้วก็พักไว้ก่อน และในวันนี้นะคะ เราจะใช้เตาย่าง Lucky Flame ในการย่างหมูสะเต๊ะของเราใส่น้ำลงไปเพื่อลดควันแล้วก็อุณหภูมิ
ใส่ จะบอกว่าใช้ง่ายและยังปลอดภัยด้วยค่ะ
นำหมูสะเต๊ะที่เราเสียบไม้รอไว้มาชุบในกะทิแล้วนำขึ้นย่าง เราจะใช้ไฟกลางค่อนอ่อนในการย่างนะคะ ค่อยๆย่างไปเรื่อยๆใจเย็นๆค่ะ ตอนนี้หมูสะเต๊ะของเราก็สุกหอมพร้อมทานแล้วอย่าลืมปิ้งขนมปังเพิ่มด้วยนะคะ เรามาเตรียมจัดเสิร์ฟ เราจะกินกับอาจาด แล้วก็น้ำจิ้มสะเต๊ะรสเด็ดของเราค่ะ สำหรับวันนี้มิ้นฝากเอาไว้กับเมนูหมูสะเต๊ะ อย่าลืมลองไปทำทานกันดูนะคะ รับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะ